ในวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft แต่ผมห้ามโดน damage เด็ดขาด แล้วผมก็ต้องผ่านด่าน 8 ด่านสุดโหดนี้ เป้าหมายก็คือการหาปุ่มของแต่ละด่านให้ได้ สิ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดก็คืออย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ไปรับชมคลิปกันเลยครับผมฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนกลับมากันอีกแล้วกับเกม Minecraft นั่นเอง ซึ่งเราอยู่ใน map ของห้ามโดน damage Remaster เอาล่ะผมก็ไม่เคยเล่นแบบนี้เห็นคนอื่นเล่นกัน ซึ่งอันนี้คืออะไร Creator คนสร้าง map อ่ะนี่คนสร้าง map ก็จะประมาณนี้นะ แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย game mode 2 Adventure เล่นคนเดียวใช้สุดโกงได้ถ้ามันจำเป็น เปิด command ไว้ห้ามโดน damage ขอให้สนุกงั้นก็ไปกันเลยดีกว่า start อุ้ยเอาเมาส์มันขยับเองนะเนี่ย เดี๋ยวเอาแฟนคืออะไรอ่ะ ห้ามโดน damage remaster เอาอ่ะ เราห้ามโดน damage นะ เพราะว่าดูหัวใจเราสิ มีแค่หนึ่งหัวใจอ่ะ ผมจะลงไปยังไงวะเนี่ย ลงตรงนี้ได้ไหมอุ้ย ไม่ได้ฮะรอ3วิเพื่อให้มัน spawn โอเค ผมว่าเราต้องกระโดดตรงนี้เหรอ มันมี damage ไหมไอ้พรมเนี้ย กระโดดดูสิอุ้ยจึ๊บ ทำไงดีอ่ะ ต้องลงไปที่น้ำแน่เลย มันจะถึงไหมเดี๋ยวผมลองกระโดดดูนะ กระโดดแบบ double jump ไป อุ้ยจึ๊บอุ้ยจ้าเฮ้ยถึงโหสุดยอด แล้วเอาไงต่ออ่ะ เราหาปุ่มอยู่ที่ไหนเอ่ยปุ่มเอ๋ยปุ่ม เฮ้ย นี่ไงปุ่มกดไปเลย เฮ้ยนี่ไงผ่านด่านแล้วอยู่ในเลเวล2ว่ะต้องข้ามไปหรือเปล่า ข้ามไปไงวะเนี่ยโอ้ตรงนั้นเหรอ ได้เฮ้ยเหยียบตรงนี้ได้เปล่าเหยียบตรงนี้ได้แล้วก็กระโดดไป โอ้ โคตรน่ากลัวเลยทุกคน เกือบนะ เกือบโดนไฟอุ้ยอะไรอะกล่อง ในนี้มีดาบเนยว่ะ สามารถใช้ทำอาหารได้เหรอทำอะไรวะเนี่ย แล้วอันนี้คือshader hive แล้ว อะวะเดี๋ยวได้อะไรมาเนี่ย ได้เพชรมาฮะทุกคน แล้ววิลเลจเจอร์นี้แลกอะไรได้ เอาเพชรมาว่ะ เอาเพชร9อันตรงนี้ อ๋อหุยเราสามารถแลกนี้ได้ อะไรอะ dirt มันคือดินน่ะ มันคือดินที่สกปรกเหรอ ไหนลองแลกมาดูซิเฮ้ย มีปุ่มว่ะ เอาออกได้ไหมเนี่ย เอาออกมาได้เฉย เฮ้ย หรือว่ามันบั๊กวะ เราไม่ยุ่งดีกว่านี่ โอเค มาคราฟแบบนี้ เอาอันนี้มา แล้วก็ดาบเนยเอามาเป็น emerald แล้วก็แลกแบบนี้ แบบนี้เฮ้ยจุ๊บ เราได้มาแล้วทุกคน เราได้ dirt ปุ่มอยู่ไหนอ่ะ หรือเราต้องวางดินสักที่หนึ่ง ดิน ไปทางนี้ได้ไหม ไปไม่ได้แฮะเฮ้ยจุ๊บอุ้ย ได้ว่ะ เฮ้ย โอเค แล้วกระโดดไปตรงนี้อุ้ยจุ๊บ <gasps> รอดมาได้ไงวะเนี่ย ค่อยๆไปนะทุกคนโอ้ ตกใจหมดเลย โอ้ my god เราไปใหม่นะทุกคน ไปตรงนั้น ไม่ไปไม่รู้แฮะเฮ้ยจึ๊บ โอเค อุ้ยเกือบกระโดดไป มันต้องแบบ โอ้ มันโดนไฟด้านขวา ผมยังแบบไม่โดนเลยแต่ hitbox ผมโดนละเฮ้ยจึ๊บ โอ้ นี้เลย เฮ้ยอ๋อ กระโดดไป แล้วก็ โอ๊ยค่อยๆนะ ผมว่าเราหาทางอื่นดีกว่ามันน่าจะมีปุ่มอยู่แถวๆนี้นะปุ่มในบ้านตรงนี้เปล่า ตรงไหนวะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวมันอยู่บนหัวเราเหรอเนี่ยแล้วผมจะกดยังไงวะกดจากฝั่งนี้เหรอ ไม่ได้อู้ฝั่งนู้นไงฝั่งนู้นมันไม่มีกระจกไม่มีอะไรบังเราได้อยู่ข้ามมาตรงนี้โอเค แล้วก็กดปุ่มไปเลยผ่านแล้วเลเวล3โอเคเลเวล3เหมือนเราอยู่ในเหมืองนะทุกคนค่อยๆลงไปนะมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละที่ยากก็คือเรามีเลือดแค่1หัวใจอ่ะเราต้องระวังนะเรากระโดดถึงไหมเนี่ย1 2 4บล็อกพอดีเลยกระโดดถึงกระโดดไงดีอ่ะจุ๊บโอ้โหไม่ได้ว่ะยากเกินเราติดอยู่ในแคบๆด้วยมันยากตรงนั้นแหละ4บล็อกว่ะกระโดดให้ถึงเอ้ยถึงแล้วเฮ้ยมีน้ำมี แท่งรอดอะไรวะเนี่ย ที่เสียบดากไม่ใช่ไม่ใช่ปุ่มอยู่แถวนี้ไม่เอ่ย ขึ้นไปได้ไหม มันไต่ได้ใช่ไหมไอเนี่ยใช่มันไต่ได้ไม่มีปุ่มฮะลองขึ้นไปข้างบนดูสิไต่ขึ้นไปได้ไหมนี่ขึ้นเฮ้ยนี่ไต่ได้เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งอันนี้ไต่ได้โอ้ยเอาล่ะเรามาไต่กันใหม่ดีกว่าชนหน้าชนกำแพงแล้วก็กระโดดไต่ไป ค่อยๆค่อยๆได้แล้วสุดยอดขึ้นมาแล้วก็ต้องหาปุ่มแล้วแหละแถวนี้ปุ่มมีหรือเปล่าปุ่ม เอาวัดเอาปุ่มอยู่นี่เหรอเจอเฉยเลยแล้วไอ้ฝั่งนู้นคืออะไรอ่ะไปดูแป๊บฝั่งนี้ก็มีปุ่มหรือเปล่าหรือมีของอะไรให้ผมไหมไม่มีว่ะน่าจะปุ่มนี้แหละทุกคนงั้นเราไปด่านต่อไปกันดีกว่าด่านอะไรแล้วเนี่ยด่านที่4ป่ะ เลเวล4เฮ้ยเลเวล4ว่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ยกระโดดไป ตายโดดไปไม่ได้หย่อนตัวลงไปหรือเปล่าอย่างนี้ไม่ต้องกระโดดเฮ้ยได้อันนี้ได้ แล้วก็ข้ามมาตรงนี้ จุ๊บโอเค แล้วก็กระโดดมา โอเคนี้วิ่ง ย่าแล้วก็กระโดดไป โอเคกระโดดไปถึงตรงนั้นเหรอกี่บล็อกวะเนี่ย1 2 3 4มันไม่น่าถึงนะไปทางนี้ก่อนแล้วกันน่าจะใช่ แล้วก็ อุ้ยย่าโอเคไปตรงไหนต่อ ลงตรงนี้ได้ไหมไหนลองอันนี้ก่อนดูสิฮึจึบ กระโดดตรงนี้ตรงนี้ ฮึจึบฮึจ้าอุ้ยถึงว่ะ <laughs> ถึงได้ไงวะเนี่ยกี่บล็อกวะเนี่ย1 2 3 4แล้วก็โอ้อันนี้โดดได้เลย แล้วเราก็ลงมาแล้วเราก็ต้องหาปุ่มใช่ไหมเอ้าเจอเฉยเลยทำไมมันเจอง่ายอย่างนี้วะเนี่ยโอเคตอนนี้เป็นก้อนเมฆแล้วอันนี้คือด่านที่5พี่ผมลืมสังเกตเลยข้างบนนี้มันเขียนไว้เหรอไม่เคยสังเกตเลยฮะโอเคโดดลงมาก้อนเมฆตรงนั้นมีน้ำว่ะมันน่าจะเกี่ยวกับตรงนั้นหรือเปล่า ฮูจืบหรือเราต้องกระโดดลงไปที่ไอแลนด์ตรงนั้นเอ้ยตรงนั้นมีน้ำว่ะทุกคน ไปถึงไหมว่าน้ำไม่ได้แฮะทำไงดีเนี่ยโอ้ตรงนี้ไงกระโดดไปได้ แล้วก็ตรงนี้มีลาวามีน้ำโอเคมีน้ำเราต้องลงไปที่น้ำ อุ๊ย เริ่มร้อน หรือว่าเราต้องเหยียบตรงนี้แล้วกระโดดได้เลยมันก็3บล็อกนะลองดู ไม่ได้ว่ะ อุ๊ยจุ๊บ <laughs> มันยากเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยตรงนี้มันไปได้ <laughs> เราก็กระโดดตั้งนานโอเคตรงนี้มีกล่องนะมีปุ่มเปล่าไม่มี ข้างล่างของคุณจะมีปุ่มอยู่ข้างล่างของคุณเหรอ ก่อนนี้เหรอไหนลองกระโดดลงไปอุ๊ยจุ๊บ ไหนว่าปุ่มไม่เห็นเอาใหม่นะทุกคนปุ่มเมื่อกี้เราโดดไปทางไหนอะโดดอ่ะลองโดดแบบตรงกล่องนี้แล้วกันปุ่มเฮ้ยปุ่มเอาเจอแล้วอยู่ใต้กล่องเลยโดดลงไปหรือเปล่า ตรงนี้ใช่ไหมโอเค จุ๊บเย้ ด่านที่6ว่ะ น้ำเหรอ โอเคน้ำมาทุกคนแล้วเราจะหายใจได้ไหมเนี่ยแถวนี้มีกล่องเอ้ยตรงนี้มีกล่องนะทุกคนเปิดไปเอ้าไม่มีอะไรเฉยเลย <laughs> ตาย เอื้อไหนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะทุกคนเอาใหม่เมื่อกี้เราแบบไปตรงกล่องนี้แล้วตรงนี้อ่ะเหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้แฮะไหนลองดู มีปุ่มไหมครับพี่ไม่มีปุ่มเลยโอ้ my god ตายอีกแล้วอ๋อโอเคลองอีกรอบนึงที่ที่เรายังไม่ได้ไปก็คือที่แบบตรงนี้ไงปุ่มจ๋า ปุ่มเฮ้ยมีที่หายใจ รอดกดปุ่มแบบ เลเวล7ว่ะ เฮ้ย ชนะแล้วเหรออ๋อไม่ใช่แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ โดดลงมาแล้วตรงไหนต่อตรงนี้เปล่ากระโดดไม่ใช่ จึ๊บโดดลงมาตีได้ไหมเนี่ยตีไม่ได้มันคือมันก็แบบขยับอยู่นะทำไมเราตีไม่ได้อะคือลงมาตรงนี้หรือเปล่าใช่เปล่าเนี่ยน่าจะใช่ <laughs> ไม่รู้อ่ะกระโดดไปอุ้ยจุ๊บ ไม่ได้แฮะเอาใหม่นั้นทุกคนเราต้องกระโดดไปบล็อกเนี่ยมันถึงจะได้เท่าที่ผมคำนวณดูนะ แล้วก็ กระโดดไป yes ไม่เป็นไร เรามาสำรวจดูว่าปุ่มอยู่แถวๆไหนนะอันนี้คืออะไรเราต้องอยู่ตรงนี้ป่ะ เอาตายเฉยเลย <laughs> แถวแถวนี้หรือเปล่า ไประเบิดเร็วๆสิแล้วก็โดดไป ห้ามโดนตรงนี้ใช่ไหมโอเคห้ามโดน ในนี้มีอะไรอ่ะ I see you ฉันเห็นนายนะ เห็นอะไรวะโอเคโอเค ผมคิดว่าเราน่าจะต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะทุกคนแต่เราจะข้ามได้หรือเปล่าสิต้องข้ามได้สิน่า ไหนลองดูสิ กระโดด อ่ะเอาใหม่กระโดดอีกที ตอนนี้ตาครั้งนี้เราต้องได้แล้วแหละโอเคพร้อม1 2 3ไหนผมรู้สิว่ามันเราต้องโดดบล็อกไหนถึงเราจะไม่ตายเราต้องถึงบล็อกนี้อ่ะทุกคนไอ้บล็อกตรงนี้อ่ะ โอเคเอาใหม่นะ3 2 1 เอาใหม่อีกที ตายหลายรอบแล้ว เริ่มหัวร้อนแล้วทุกคน เอาใหม่นะสาม หุยได้ <laughs> ผ่านแล้วทุกคน โอเค ตอนนี้ต้องหาปุ่มแล้วแหละ ซอมบี้ pigman อย่าตีนะ ค่อยๆย่องไป ตรงนี้ต้องมีปุ่มแล้วแหละ แถวๆนี้ต้องมีปุ่ม กระโดดไป นี่ไงปุ่มกดไปเลย เลเวล8แล้วทุกคน โอเค เลเวล8นี้เหมือนเราอยู่ใน DA เลยนะ สักที่หนึ่งอะคือจะอันนี้แหละ shulker box shulker ไม่มีอะไรว่ะ ขึ้นไปดูสิ มีอะไร มี snow เออ ข้างบนนี้มี snow อ่ะ มีบล็อกหิมะ กระโดดได้ปะเนี่ย กระโดดได้ shulker box ไม่มีอะไร ปุ่มจ๋า อยากเจอปุ่ม ปุ่ม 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 ไม่น่ามีอะไรว่ะ ไหนที่ในบ้านนี้ ในบ้านนี้เหรอ อันนี้ปุ่มปะเนี่ย ไม่น่าใช่ปุ่มไปต่อนะ น่าจะเป็นปุ่มลงไปข้างล่างนี้ คืออะไรวะเนี่ย มีหัวมังกร ลงมาสิ เฮ้ย อะไรอ่ะ เดิน What the hell เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดบั๊กขึ้นแน่เลยว่ะ แย่ละ ทับคิวเลยแล้วกัน ผมว่ามันเกิดบั๊กขึ้นอ่ะ ลงไปข้างล่างนี้ เพชรกับ emerald ไม่น่าเกี่ยวอะไร แล้วอันนี้คืออะไรอุ้ยลอยได้เหรอ อ๋อ โอเค ลอยได้ เยี่ยมเลย เราต้องไปตรงนั้นแน่เลยอ่ะ โอเค ไปตรงนั้น เฮ้ย ตรงนี้มีปุ่มว่ะ landing แบบสวยๆ ปัก กดรัว กดรัวๆลองใหม่อีกที ผมว่าคราวนี้ได้แล้วแหละ ผมมั่นใจ ได้แน่นอน1 ล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งละบินไป แล้วก็กดให้ทัน กดให้ทัน อุ้ย you have won ชนะแล้ว ว้าว ชนะแล้วเหรอเนี่ย อ้าว มีแค่นี้เหรอ โอเค ชนะก็ชนะวะแล้วนี่คืออะไรอ่ะ เปิดความโกง นี่คืออะไรวะเนี่ย นี่ช่างมันแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ นี่ก็คือเครดิตที่ผมจะฝากไว้ในคลิปนี้ โอเคครับ บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย